สวัสดีครับ เจอกันกับเป็น อี พี นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่งาน Defense and Security นะครับ สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ CANIK นะครับ มีอยู่กับพี่เอสนะครับ ประจำบูธ CANIK อยู่พี่เอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอความร่วมมือพี่เอสนะครับ พามาแนะนำปืนรุ่นต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้รุ่นอะไรพี่
ไลโบครับ เป็นไล โบ
CANIK Rival นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับแนะนำเลยครับพี่มีอะไรบ้าง
ตัวแรกเป็น ตัวแรกก็จะเป็นไลโบโฉมแรกครับ เป็นโฉมโพลิเมอร์
อ่าโฉมโพลิเมอร์
อ่า
โอ้สวยนะครับ
หลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นแล้วฮะ
อืม ตัวนี้ก็เขาทำเป็นปืนนักกีฬาแล้วพี่ใช่ไหม
ตัวนี้เป็น ครับ ใช่ครับลำกล้องห้า
อืม
นิ้ว บรรจุ สิบแปด นัด
ว้า
อ่า
ดกเลยทีเดียว สวยนะ
ครับผม
อืม
มีสองสีครับ ก็จะมีสีเทาแล้วก็ดำล้วน
อ่าฮะ
อ่า
ตัวนี้ครบนะ มี indicator แสดงสถานะขึ้นลำด้วยนะขึ้นลำเนี่ยครับ เวลาลั่นไปก็ปั๊บนะครับ โอ้ครบมากนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ ได้ทำมาเหมือนกันเลยกับตัวนี้
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันอ๋อ แค่ไม่ติดดอกเนาะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น
ไลโบ เอส ครับ
Rival S
อันนี้จะเป็น
S นี่คือสเตนเลสนะพี่
steel
steel
steel ครับ
สวยนะ
เป็นโครงเหล็กแล้วครับ
อารมณ์เหมือนเราดูอะไรนะคนเหล็ก <laughs> ปืนหนักๆแน่นๆนะแล้วหน้าไกลตรง สวยมาก ไกลดีมากนะครับ
อันนี้มีสองสีครับ ขาวแล้วก็ดำ
อ่าฮะ ขาวก็ดำอ๋อ นี่ไงสำหรับท่านที่ชอบนะครับ นี่ black and white เลย สวยๆแล้วทุกคน นี่ออกมา
ตัวเดียวกันเลยครับ
ตัวเดียวกันอ๋อข้ามมาเลย
ใช่ จะมี แต่งครับ
อันนี้เป็นแต่งเป็นแบบ open นักกีฬา ไอ พี เอส ซี เลยนะครับ ตัวนี้สุดจัด ดูครับ แต่งสไตล์ open เลย พี่ป๊อปไปถ่ายใกล้เลยเนี่ย โอ้ด้านนี้ด้วย อันนี้ด้วย โอเค เนี่ยมีค้ำนะครับ พักมือด้วย โคตรเด็ดตัวนี้ สวย แต่ถ้าปืนสลับกันกับมาใส่ตัวนี้มันจะสวยกว่านะ
แล้วแต่ชอบ เปลี่ยนได้
<laughs> ก็ใส่ตัวนี้จะสวยกว่านะ โอเค เดี๋ยวขอลองไกลหน่อยตัวนี้ มัน reset ไกลสั้นมากเลย เอ
เนี่ยชุดแต่งด้านบน
โอ้ไปดูกันดีกว่าไหนๆก็มาตัวแล้ว โอ้โห ตัวนี้
อืม หวานหน่อยนะ
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
สวยมาก
หวานเจี๊ยบ
ทุกคนสวยมาก สวยมาก โอ้โห เดี๋ยวขอลองบริหารเลยนะครับ สวยจริงอะไรจริงนะครับ อืม อืม สวยจริง
ใส่ตัวนี้เข้าไปดุเลย
อ๋อ นี่ไง มีมาให้ โอ้ย มีคอมขาย มีคอมให้ด้วย สุดยอด เห็นเมื่อกี้
ได้ปะ
โอ้ ไปดูต่อเลยพี่เอส ไป ให้พี่เอสพาทัวร์เลยก่อน
สวยอ่ะ อันนี้โซน โซนที่เขาเรียกรุ่นที่ได้รับรางวัล
อ๋อ
ต่างๆครับ
ครับ
ก็จะมี Rival Rival S S F
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่เป็นอ่าเมเต้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไนน์
อืม ครับ
ตัวนี้ก็มีในไทยแล้วฮะทั้งสวัสดิการแล้วก็บุคคล
โอเคครับพี่เอสมีตัวไหนบ้าง ทีเนี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่นเมเต้เมเต้
เมเต้
S
อ๋อ เมเต้นี่คือเป็นตัวใหม่มาเลยให้เจ้าหน้าที่ทำงานใช่ไหม ให้เจ้าหน้าที่ใช้งานเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
S ก็คือมี safe ตรงนี้
อ๋อ
ในบางหน่วยในบางประเทศเขาต้องการปืนที่มี safe
safe แบบนี้เลย
ใช่
อันนี้ห้ามไกลจริงๆนะ ไกลไม่วิ่งเลยห้ามไกลจริงๆเลย
ห้ามไกลครับ
เอาลองดูหน่อยครับพี่ คือ CANIK ไกดีทุกรุ่นจริงๆนะ บอกเลย
ติดดอทได้
ไกดีทุกรุ่นจริง ติด dot ได้ด้วย เออ มีมีศูนย์ให้ด้วย เฮ้ยทุกคนมันมองเห็นศูนย์ได้เลย เห็นไหม ถ้า dot ดับใช้ศูนย์ต่อได้เลย อันนี้ใช้ดีนะ โอเคมากเลยอ่ะ เออ อ่ะต่อรุ่นต่อไป อันนี้รุ่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่
รุ่นเดียวกันตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันต่างกันที่สี
อ๋อ ต่างกันที่สี อันนี้สวยอ่ะ
สีสวย
เออ ตัวนี้รุ่นเดียวกันเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นเมเต้ S เอส เอฟ
นี่
คือ CANIK เขาลำกล้องแบบเนี้ยเราสามารถสั่งได้
อ๋อ สั่งมาได้
ใช่ก็คือลำรุ่นทุกรุ่นนะฮะสั่งสั่งลำกล้องแบบนี้ได้
ก็คือ เป็นรุ่นนี้แต่เราติ๊กเพิ่มได้ว่าเอาลองกล้องนี้
ใช่ใช่
เออ ดีฮะ
รุ่นเดียวกัน
ลองกล้องด้วยกัน
ก็
ตัวนี้เมเต้ เอส ซี
อันนี้สี่อันนี้ เอส สี่
นี่ก็ เอส ซี เหมือนกัน
เอส สี่
เออ พอมาเป็นรุ่นนี้แล้ว
แต่บ้านเราจะเป็นเป็น Sub Elite
เพิ่มหลังก็อ๋อ รุ่นเดียวกันแต่คนละชื่อเป็น
ใช่
Sub Elite โอเคครับ สวยนะเข้ามือเลยนะ เออ ดูมี stripping ตรงนี้แล้วมันดูเนียนมือดีนะครับ
อันนี้ก็ full size
full size เลย โอเค เมเต้ เอส เอฟ เอ็กซ์ ยาวมาก
ยาว
full size เลย นี่ ดูไกลดูไกล ด
แต่ว่าประมาณนี้
ูไกลนะ เออ ตัวนี้มีระยะไกลหน่อยโอเค
นี่นะตัวเดียวกัน
อันนี้ตัวเดียวกัน อ๋อ เฮ้ยทำไมเราต้องตึงด้วย <laughs> จับปืนแล้วตึงตึงเลย อืมเดี๋ยวลองหน่อยอะไรเงี้ย ไกดีมากครับโดนไกให้ความ smooth นะครับ smooth สูงมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้อย่าไปหาทำนะอันนี้ไม่มีนะอย่าไปใส่นะ
อันนี้ก็ของ
<laughs> ใส่ใส่ท่อหลอกได้แต่อย่าไปใส่ให้มันเก็บเสียงผิดกฎหมายนะครับทุกคน สวยมาก เมื่อกี้ลองตัวหนึ่งไกดีมากๆเลยไม่แน่ใจว่าตัวไหนพี่เห็นไกตัวนี้
ตัวโปร
ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ตัวโปร
โล ทุกคนวันนี้เมื่อกี้ลองตัวนี้ไปแล้วดีมากๆเลยระบบไกนะครับหน้าไกให้สัมผัสที่เฉียบคมนะครับลองดูลองฟังดูก็ได้ ลองฟังไกดูนะ มันหลุดเลยอ่ะเนี่ย ระยะ reset ไก ดูสิ สั้นมากไม่ต้องออกแรงเยอะเห็นไหม
ตัวนี้ไกลไกลไกลเดียวกับเอ่อตัวไลโว
อันนี้พูดดี ไกก็อ๋อไกลเดียวกับฝั่งนู้น
ใช่
อ๋อ
ไกลเดียวกับตัวแข่งเลย
แล้ว ช่วงราคามันใกล้กันไหมพี่
ตอนนี้ตัวนี้ยังไม่มีเข้ามา
ยังไม่ได้ขอยังไม่ยังไม่มีเข้ามาเนาะเออแต่ชอบชอบตัวนี้คือไกลไกลดีมาก
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ตัวเนี้ยน่าสนใจ
ตัวนี้เออใช่หลังกล้องไหมครับพูดดัง
น่าสนใจมากครับ ผมลองไกมาละไกมันแบบ
ไกลดี
คมมาก
ๆวันนั้นต้องอ๋อ
บ้านเรามีแล้ว
อันนี้บ้านเรามีแล้ว
เสียน่าจะเคยรีวิวแล้ว แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวสีน้ำตาลลำกล้องดำ
ซ้ำได้นะพี่ เอ้ยน่าน่าจะยังไหมพี่ใช่ไหมน่าจะยังนะ
Elite Combat
Elite Combat อ๋อแต่ยังไม่เคยลองยิง
ไม่แน่ใจว่ายิงหรือยัง
เออเออยังไม่เคยลองยิง
แต่อันนี้จะเป็นตัวลำกล้องทองสีดำ
ครับ
แต่งได้แบบนี้เลยครับ
เออ แต่งแบบนี้เลยครับดูทรงครับแล้วก็เหมือนจอห์นวิกเลย
อันนี้จอห์นหนวด <laughs>
เท่เท่มากอะไม่รู้จะตึงทำไมพอเจอปืนกระบอกนี้ตึงตลอดเลย
พอใส่นี่ตึงเลย
ใช่ใช่ใส่แค่เสียงแล้วตึงเลย
นี่ เอ็ม ซี ไนน์ บ้านเรามีแล้วครับ
อ๋ออันนี้มีแล้วไอ้ตัวนี้ผมวันนั้นไปจับดูแล้วเนี่ยตัวนี้ใช่ ตัวนี้เข้ามือมากเพราะว่าเป็นปืนแบบ subcompact ที่เข้ามือมากตัวเนี้ยเนี่ยครับ
มีสามสีครับคุณเจ
ใช่ใช่
สีดำโล
คือเป็นไซส์ subcompact ครบซ่อน ยอด อ๋อ พอติด dot แล้วหล่อแบบนี้นี่เอง รอติดดาวแล้วรอทุกคน โอ้ปืนแน่นมาก น่าจะแน่น
คือให้ มองเห็นเส้นรอบวงแล้วก็จุด
แน่นแน่นจริงตัวนี้แน่นจริง
ถ้าเห็นครบก็คือปืนตรงละ
อืม
แต่ถ้าเกิดเส้นรอบวงหาย
อันนี้ต้องไปลองที่ร้านอีกทีจะได้แบบชัวร์ๆว่าความรู้สึกเป็นยังไงอันนี้ก็มันมีบางจุดที่แบบอาจจะดูปืนมันมีน้ำหนักเพราะว่า
ได้ หนัก
อ่าใช่ใช่เนี่ยเอ้ยแต่ปืนแน่นใช้ได้ แล้วก็ศูนย์ที่ให้มา อ่าเนี่ย สองตัว วันนั้นผมไปเจอตัวหนึ่งอ่ะพี่ที่มันไม่มีศูนย์อ่ะมันเป็นศูนย์อยู่ด้านใน เดี๋ยวเราดู
เห็น
เดี๋ยวเราดูอีกชุดหนึ่งนะครับศูนย์จะเป็นศูนย์แบบอยู่ข้างในนะครับเป็นศูนย์ที่เอาไว้พกซ่อนได้เนียนมากนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นซิกก็ เอส เอส ใช่ไหมพี่ที่มันเป็นศูนย์อยู่ข้างใน
กล้อง
ไม่มีศูนย์หน้า มีแต่ศูนย์หลังใช่โล่งๆไปเลย ครับ
ตัวนี้ดู
รออาจารย์เสร็จก่อนอ่านี่ที่อาจารย์จับอยู่ ว่างแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยเจ้าตัวนี้ ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับนี่เลย นี่ ทีไอคานิก ที พี เก้า Sub Elite นะครับแต่ศูนย์หน้าไม่มี ศูนย์หลังไม่มีแต่เป็นตรงนี้อ่ะลองดูส่องใกล้ๆครับพี่ มันจะมีความสว่างขึ้นมา เห็นไหม อ่าถ้าเป็นของซิกมันก็เป็นตัว เอส เอส ไหม
อ่าใช่
เออใช่เดี๋ยวต้องลองถามอาจารย์ว่าเป็นศูนย์อะไรศูนย์แบบไหน
C A S
ซี เอ เอส อ๋อเนี่ย
โอเค
เนี่ยครับเวลาที่เราพกซ่อนอ่ะมันจะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย เวลาที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเลยเนี่ยมันจะไม่มีการเกี่ยวนะครับเวลาดึงขึ้นมาเนี่ยใช้งานจะใช้งานได้เลยมันไม่มีการเกี่ยวครับตรงนี้
ตัวนี้สามารถใส่ใส่สูตรมาตรฐานได้ครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
สามารถใส่แบบนี้ได้
ใส่ศูนย์แบบนี้ได้ใส่ศูนย์แบบนี้ได้นะครับ
มีร่องตรงนี้
เนี่ยครับ
เขาจะมีร่องไว้สำหรับใส่สูตร
อ่า รบกวนสอบถามอาจารย์ด้วยเหรอว่าศูนย์แบบนี้เขาเรียกศูนย์อะไรครับ
ศูนย์เล็ง เป็นแบบศูนย์แสงอะฮะ
อืมถ้าเป็นของซิกเขาเขาเรียก เอส เอส
ครับ
อืม
อันนี้ชื่อนี่ผมยังไม่รู้จักว่ามันมีชื่อมีชื่อเฉพาะยังไงนะ
อ๋ออย่างเป็นทางการ
ครับแต่ก็คือ
โอเค
ใช้สารสารติเตียมอยู่ข้างในอ่าเป็นตัวเรืองแสงในเวลากลางคืน
อืมครับ
ถ้าในเวลากลางวันมันเห็นเห็นแสงไม่ชัดเขาก็จะเพิ่มเส้นใยแก้วนำแสงเข้ามา
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดเรามองนี้ปั๊บเนี่ยเห็นชัดใช่ไหม
ชัดเลยครับชัดเลยอาจารย์
แต่พอปิดปั๊บมัวไหม
ถึงมาแล้วอ๋อมัว
มัวใช่ไหม
อ๋อชัดชัดได้เพราะเวลากลางวัน
อ่า
อ๋อ
กลางคืนก็จะเห็นเป็นจุดเดียวกลางคืนก็จะเห็นเป็นจุด
ในเวลากลางคืนเนี่ยไอสารติเตียมเนี่ยมันเรืองแสงเห็นชัด
ทีเทียม
อ๋อเห็นชัดอยู่แล้ว
อยู่แล้ว อ่า
แล้วก็ตัวเนี้ยไม่มีความคลาดเคลื่อนด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีศูนย์หน้า
ใช่
อ๋อไม่ต้องจัดศูนย์ได้ลำบากครับเหมือนใส่ dot เหมือนใส่ dot เลย
ใช่ครับเห็นเขียวแล้วก็
เนี่ยเหมือนใส่ dot เลยลองดูลองดู เห็นเขียวเห็นเขียวนะ
เห็นเขียวแล้วก็ใช้งาน
แกคืนก็เรียงแสงนะเออ เนี่ย เราเข้าหมดตึงแล้ว
หมดตึก
มามาตึงตลอดมีมีรุ่นนี้ต้องตึงตลอด เออก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีในไทยหมดใช่ไหมพี่เอ
ใช่ครับอยู่ที่นู่น
โอเคก็เข้าไปดูที่เทปกรได้เลย
ได้เลย
โอเคนะครับ
แล้วก็ตัวนู้นกำลังมาครับ
อ๋อตัวนู้นเราก็จะไปรีวิวอยู่มามาพี่เอมาลองดูดิ
แต่ผมไม่รู้จักนะ
เออ อันนี้ทางในห้างบอกว่าให้ไปรีวิวที่สนามให้ด้วยนะครับ ห้าร้อยนะครับ ต้องรบกวนสนามแล้วนะ สนามไหนให้ผมจะไปรีวิวนะครับ แต่ตัวเองตัวหนึง นี่ อันนี้จุดห้าศูนย์เลยพี่ จุดห้าศูนย์ใหญ่เลยนะครับ โอ้นี่ในห้างบอกเอาไปรีวิวให้หน่อย <laughs> ใหญ่มาก <laughs> สุดจัดนะครับ โอเคครับแล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณเฟสนะครับ
เขาเอาลวดมาล็อกไว้
อ่า ก็แวะเข้าไปดูได้นะครับ ที่เทพกรนะครับ ขอบคุณครับ บาย